หนุ่มกรรชัย สุดทน ส่งทนายแจ้งความดำเนินคดี นักร้องสาว อดีตดาราดัง ตบทรัพย์ บอสปัน 20 ล้านอ้างพาออกรายการโหนกระแส วันนี้ 12 พฤศจิกายน ที่หน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อเวลา 12:50 น.นายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์หรือทนายตุ๋ยได้รับมอบอำนาจจาก นายภูดิตกำเนิดพลอยหรือหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามกรณีมีคลิปเสียงนักร้องเรียนสาวและอดีตดาราชายชื่อดัง ติดต่อพูดคุยกับนางสาวปัญจรัตน์กนกรัตนพรหรือบอสปันผู้ต้องหาในคดีดีไอคอนกรุ๊ปโดยอ้างสามารถพาออกรายการโหนกระแสพร้อมอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยโดยเรียกรับเงินจำนวน 20 ล้านบาท ทนายตุ๋ยเปิดเผยว่าได้รับมอบอำนาจจากหนุ่มกรรชัยมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกรณีที่มีคลิปเสียงนักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายมีการโน้มน้าวชักชวนและเรียกรับเงินสดจากบอสปัน จำนวน 20 ล้านบาทเพื่อแลกกับการมาออกรายการโหนกระแสโดยมีการนำชื่อของหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสไปแอบอ้าง โดยคลิปเสียงดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับกุมเหล่าบอสดีไอคอนกรุ๊ปซึ่งเป็นช่วงที่หนุ่มกรรชัยนำเสนอเรื่องดีไอคอนกรุ๊ปเป็น EP แรก ทนายตุ๋ยกล่าวต่อว่าในวันนี้ได้นำหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงดังกล่าว 2 คลิป 29 นาทีกับ 6 นาที มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ทางตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริง เนื่องจากคลิปเสียงดังกล่าวค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเสียงของใครแต่ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบปากคำบอสปันให้ตัวบอสปันยืนยันอีกครั้งว่าเป็นเสียงผู้ใด ซึ่งคลิปเสียงดังกล่าวส่วนหนึ่งหนุ่มกรรชัยได้รับมาจากบอสปันแต่ตนก็ไม่มั่นใจว่าจะมีคลิปเสียงเพิ่มเติมอีกหรือไม่เพราะตนก็เพิ่งได้รับมาจากหนุ่มกรรชัยเมื่อคืนนี้ ทนายตุ๋ยกล่าวต่อว่าทั้งนี้หากทางตำรวจได้ข้อเท็จจริงแล้วจะนำมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งว่าจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้าง แต่เบื้องต้นตนคาดว่าจะเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกง พรบคอมพิวเตอร์และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์แต่ก็จะต้องดูรายละเอียดอีกครั้งโดยตนเชื่อว่านักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายน่าจะรู้จักกันดีมีการพูดคุยแบ่งหน้าที่กันทำและคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันในการพูดคุยกับบอสปันเพื่อเรียกรับเงิน เรื่องดังกล่าวทำให้หนุ่มกรรชัยโกรธมาก เพราะหนุ่มกรรชัยกับรายการเกิดความเสียหายและส่วนตัวเชื่อว่านักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายมีการกระทำแบบนี้มาก่อนหน้านี้ ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้สนิทกับหนุ่มกรรชัยแต่อย่างใดทนายตุ๋ยกล่าว